กฎเหล็กของการเอาชีวิตรอดขีดเส้นตายไว้ชัดเจนครับ ขาดอากาศได้ สาม นาที ขาดอาหารได้ สาม สัปดาห์ แต่ถ้าเป็นน้ำ เวลาของคุณจะเหลือแค่ สาม วัน หลายคนอาจจะเถียงในใจว่า เฮ้ย มนุษย์เราน่าจะอึดกว่านั้นสิ บางตำราบอกว่าอยู่ได้ถึง เจ็ด วันด้วยซ้ำ แต่ความเชื่อนี้แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะในความเป็นจริง ร่างกายไม่ได้รอจนถึงวันที่ เจ็ด แล้วค่อยปิดสวิตช์พร้อมกันครับ แต่มันคือการทยอยปิดระบบตัวเองลงทีละส่วน เหมือนตึกถล่มที่เริ่มร้าวจากฐาน ทันทีที่คุณขาดน้ำ ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการนับถอยหลังที่ซับซ้อนและน่ากลัวกว่าที่คุณคิด วันนี้ผมจะพาคุณไปดูเบื้องหลัง กลไกการพังทลายของร่างกายทีละขั้นตอนครับ เราจะซูมเข้าไปดูให้เห็นภาพชัดๆ ว่า เมื่อระดับน้ำลดลง อวัยวะไหนจะยอมแพ้เป็นด่านแรก และระบบไหนที่จะสู้ยิบตาจนวินาทีสุดท้ายเพื่อยื้อชีวิตคุณไว้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเสียงนาฬิกานับถอยหลังของร่างกายกำลังจะเริ่มดังขึ้นแล้วครับ นาฬิกาเริ่มเดินแล้วครับ เรามาอยู่ที่ชั่วโมงแรกของการขาดน้ำกัน ในขณะที่คุณกำลังนั่งทำงานเพลินๆ หรือเดินช้อปปิ้งจนลืมจิบน้ำ ระดับน้ำในร่างกายของคุณกำลังค่อยๆ ลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ฟังดูน้อยใช่ไหมครับ หายไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มือถือลดไปแค่นี้เราแทบไม่รู้สึก แต่สำหรับเครื่องจักรชีวภาพอย่างร่างกายมนุษย์ ตัวเลขนี้คือการสับสวิตช์เข้าสู่โหมดฉุกเฉินทันทีครับ ลองจินตนาการว่าร่างกายเราคือโรงงานเคมีที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายหลักนะครับ พอเราเสียน้ำออกไปทางเหงื่อหรือลมหายใจ แต่น้ำใหม่ไม่เข้ามาเติม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปริมาณน้ำลดลง แต่เกลือและแร่ธาตุยังอยู่เท่าเดิม ผลลัพธ์คือเลือดของคุณจะเริ่มเค็มและข้นขึ้นครับ ตรงนี้แหละครับ ที่วิศวกรคุมระบบในสมองส่วนลึกที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสจะทำงาน หน้าที่ของเขาคือการชิมเลือดของคุณอยู่ตลอดเวลา ทันทีที่เขาสัมผัสได้ว่า เฮ้ย เลือดเริ่มเค็มแล้วนะ ความเข้มข้นสูงเกินไปแล้ว เขาจะไม่รอช้าครับ กดปุ่มสัญญาณเตือนภัยระดับหนึ่งทันที สัญญาณแรกที่คุณจะได้รับไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่มันคือคำสั่งแกมบังคับที่เรียกว่า ความกระหาย สมองจะส่งสารเคมีไปตัดระบบน้ำลาย ปากคุณจะแห้มผาก คอจะเริ่มฝืด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือกลไกที่ร่างกายจงใจ สร้างความรำคาญ เพื่อบีบให้คุณต้องลุกไปหยิบแก้วน้ำ และในวินาทีเดียวกันนั้น สมองยังโทรสายตรงลงไปสั่งงานที่โรงงานบำบัดของเสียด้านล่าง หรือไตของเราด้วยครับว่า ปิดวาล์วเดี๋ยวนี้ ห้ามปล่อยน้ำทิ้งเด็ดขาด สังเกตได้ง่าย ๆ เลยครับ ถ้าคุณเข้าห้องน้ำตอนนี้ สีของปัสสาวะจะเปลี่ยนจากสีเหลืองใส กลายเป็นสีเหลืองเข้มจัด นั่นไม่ใช่แค่สีที่เปลี่ยนไป แต่มันคือหลักฐานว่าร่างกายกำลังเข้าสู่โหมด รีดเค้นน้ำทุกหยดกลับมาใช้ ถึงตรงนี้ระบบเตือนภัยทำงานสมบูรณ์แบบครับ ไฟกระพริบเตือนแล้ว เสียงสัญญาณดังแล้ว แต่ปัญหาก็คือในชีวิตจริง เรามักจะกดปุ่มเลื่อนปลุกใส่สัญญาณพวกนี้ครับ เรามักจะบอกตัวเองว่า ขออีกนิดนะ เดี๋ยวค่อยกิน งานยังไม่เสร็จ หารู้ไหมว่า การที่คุณเลือกที่จะเพิกเฉยต่อไฟเตือนเล็กๆ นี้กำลังจะทำให้ระบบปั๊มน้ำแรงดันสูงของร่างกาย ต้องรับภาระหนักจนคุณคาดไม่ถึง เมื่อน้ำในถังลดลงไปอีก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในบทต่อไป ไม่ใช่แค่ปากแห้งแล้วครับ แต่มันคือหายนะที่กำลังคืบคลานเข้าสู่หัวใจครับ เข้าสู่ช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ตอนนี้สถานะน้ำในร่างกายของคุณลดต่ำลงเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ถ้าคุณยังดื้อดึงไม่ยอมจิบน้ำตามที่สมองสั่งในบทที่แล้ว หายนะจะเริ่มย้ายจากเซ็นเซอร์ ลงมาสู่ระบบท่อส่งและปั๊มน้ำ หรือก็คือเลือดและหัวใจของคุณครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ปกติแล้วเลือดของเราประกอบด้วยน้ำมากกว่าครึ่งหนึ่ง มันถึงไหลเวียนไปเลี้ยงร่างกายได้ลื่นไหลเหมือนน้ำประปาที่พุ่งแรง แต่พอคุณขาดน้ำ ส่วนที่เป็นน้ำในเลือดจะระเหยหายไปเรื่อยๆ สิ่งที่เหลืออยู่คือเม็ดเลือดและโปรตีนที่อัดแน่นกันจนข้นคลัก เปรียบเทียบให้เห็นภาพคือ จากที่หัวใจเคยปั๊มน้ำเปล่าใสๆสบายๆ ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนมาปั๊มซอสมะเขือเทศ หรือน้ำมันเครื่องเก่าๆ ที่มีความหนืดสูงแทนครับ คุณลองนึกภาพปั๊มน้ำตัวเล็กๆ ที่ต้องพยายามดันโคลนเหนียวๆผ่านท่อแคบๆดูสิครับ มันต้องทำงานหนักขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่หัวใจคุณกำลังเผชิญครับ มันต้องเร่งรอบการทำงานขึ้น เพิ่มแรงบีบตัวให้หนักหน่วงขึ้น เพื่อดันเลือดข้นๆนี้ไปให้ถึงปลายทาง ผลก็คือ คุณจะเริ่มรู้สึกใจสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ตุบ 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 ทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆ และอาการที่ชัดเจนที่สุดของสภาวะระบบไฮดรอลิกล้มเหลวแบบนี้คือ อาการหน้ามืดเวลาลุกยืนครับ ในทางวิศวกรรมเราเรียกว่าแรงดันตกครับ ปกติแล้วเวลาเราลุกขึ้นยืน ร่างกายต้องใช้แรงดันเลือด สู้กับแรงโน้มถ่วง เพื่อส่งเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง แต่พอเลือดมันข้นและปริมาณมันน้อยลง แรงดันในท่อมันก็ไม่พอที่จะยิง เลือดขึ้นไปถึงยอดตึกได้ทันที ผลก็คือ ภาพตัด วูบ หรือเห็นดาววิบวับ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่า ปั๊มน้ำของคุณกำลัง overload และน้ำมันหล่อลื่นในระบบกำลังจะแห้งเหือด ถึงจุดนี้ร่างกายคุณกำลังตะโกนบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ แต่เชื่อไหมครับว่า ปั๊มน้ำที่ทำงานหนักเกินกำลัง ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อแรงดันตกและเลือดที่ถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เริ่มขาดตอน อวัยวะส่วนถัดไปที่จะเริ่มรวน คือส่วนที่เปราะบางที่สุด ซับซ้อนที่สุด และต้องการพลังงานมากที่สุดในร่างกาย เตรียมตัวรับแรงกระแทกนะครับ เพราะในบทต่อไป ศูนย์บัญชาการใหญ่ของเรากำลังจะเริ่ม shutdown ครับ เข้าสู่วันที่ หนึ่ง และ สอง ครับ ตอนนี้ระดับน้ำในร่างกายของคุณหล่นลงมาเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว หลังจากที่ปั๊มน้ำหรือหัวใจของคุณทำงานหนักสายตัวแทบขาดมาตลอดทั้งคืน ผลกระทบระลอกถัดมาจะพุ่งเป้าไปที่อวัยวะที่กินไฟมากที่สุดในร่างกายครับ นั่นคือสมอง คุณเคยเจออาการแบบนี้ไหมครับ เดินเข้าห้องไปแล้วลืมว่ามาทำไม หรือจู่ๆก็นึกชื่อเพื่อนสนิทไม่ออกซะอย่างนั้น ในภาวะปกติมันคือความเบลอ แต่ในภาวะขาดน้ำนี่คือสัญญาณว่า ซี พี ยู ของคุณกำลังเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน หรือที่ชาวคอมพิวเตอร์เรียกว่า thermal throttling ครับ ปกติสมองเราต้องการเลือดไปเลี้ยงมหาศาลครับ แต่ในเมื่อเลือดมันข้นคลักเหมือนโคลน การขนส่งออกซิเจน และสารอาหารไปที่ศูนย์บัญชาการก็เริ่มติดขัด สมองจึงต้องตัดสินใจลดประสิทธิภาพการทำงานลงเพื่อความอยู่รอด สิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่ใช่แค่การทำงานช้าลงครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลย เมื่อน้ำในเลือดน้อยลง แรงดันออสโมซิสจะดึงน้ำออกจากเซลล์สมองเพื่อมาเติมในหลอดเลือด ผลก็คือ สมองของคุณกำลังเหี่ยวลงครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เนื้อสมองจะหดตัวและดึงรั้งกับกะโหลกศีรษะทำให้คุณปวดหัวตุบๆ เหมือนมีใครมาบีบขมับ และเมื่อฮาร์ดแวร์เริ่มเสียหาย ซอฟต์แวร์ก็จะเริ่มรวนครับ สารสื่อประสาทที่เปรียบเสมือนสัญญาณ Wi-Fi ระหว่างเซลล์จะเริ่มขาดขาดหายหาย คุณจะเริ่มหงุดหงิดง่ายแบบไม่มีเหตุผล ตัดสินใจเรื่องง่ายๆ ผิดพลาด และเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ในวินาทีที่คุณต้องการสติปัญญาที่สุด เพื่อหาทางรอดและหาน้ำ อุปกรณ์ชิ้นเดียวที่จะช่วยคุณได้ ดันกลายเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ทรยศคุณซะเอง คุณอาจจะเห็นภาพหลอน หรือคิดว่าตัวเองยังไหว ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกตของความคิดตัวเอง แต่เชื่อไหมครับว่า ในขณะที่ซอฟต์แวร์ข้างบนกำลังรวน ที่ชั้นล่างของร่างกาย ระบบกำจัดของเสียกำลังเผชิญกับวิกฤตที่รุนแรงกว่านั้น เพราะเมื่อน้ำไม่พอ ร่างกายจะตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด นั่นคือการปิดตายโรงงานบำบัดของเสียครับ ในบทหน้าเราจะไปดูกันครับว่า เมื่อของเสียไม่มีที่ไป แล้วเริ่มไหลย้อนกลับ ร่างกายคุณจะพังพินาศได้ขนาดไหนครับ เข้าสู่ชั่วโมงที่ สี่สิบแปด หรือวันที่ สอง เต็มๆครับ ตัวเลขน้ำในร่างกายของคุณตอนนี้ดิ่งลงมาเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นจุดที่วิศวกรระบบเรียกว่าโซนอันตรายอย่างแท้จริง คุณสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างหนึ่งไหมครับ ลองนึกย้อนกลับไปดูสิว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเดินเข้าห้องน้ำคือเมื่อไหร่ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง หรือนานกว่านั้น ความเงียบของกระเพาะปัสสาวะนี่แหละครับ คือเสียงหวอที่ดังที่สุดในตอนนี้ เพราะมันแปลว่า โรงงานบำบัดของเสียหรือไตของคุณได้ทำการสับคัตเอาท์หยุดเดินเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ลองจินตนาการว่าไตเหมือนเครื่องกรองน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หน้าที่ของมันคือคัดแยกขยะสารพิษออกจากเลือด แล้วใช้น้ำเป็นตัวพาขยะพวกนั้นทิ้งออกไปทางท่อระบายน้ำ แต่ในเมื่อน้ำมันขาดแคลนจนถึงขีดสุด ร่างกายต้องตัดสินใจเลือกทางที่โหดร้ายที่สุดครับ นั่นคือยอมเก็บขยะไว้ในบ้าน เพื่อรักษาน้ำหยดสุดท้ายไว้ ผลที่ตามมาคือภาวะที่เรียกว่า ท่อตัน หรือการหยุดผลิตปัสสาวะโดยสิ้นเชิงครับ และนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อเครื่องกรองหยุดทำงาน แต่ร่างกายของคุณยังผลิตของเสียออกมาเรื่อยๆ จากการเผาผลาญพลังงาน ของเสียพวกนี้จะไปที่ไหนครับ มันไม่มีทางออก มันจึงเริ่มไหลย้อนกลับเข้าไปในกระแสเลือดของคุณครับ สารพิษอย่างยูเรีย และครีเอตินิน จะค่อยๆ สะสมตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเลือดของคุณกลายเป็นพิษ เปรียบเหมือนคุณเอาถุงขยะเน่าๆ มาเทกองไว้กลางห้องนั่งเล่น แล้วปิดประตูหน้าต่างทุกบาน คุณจะเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน และรู้สึกไม่สบายตัวอย่างรุนแรง เหมือนคนโดนวางยาพิษ ซึ่งจริง ๆ แล้ว คุณกำลังโดนวางยาพิษ จากของเสียในร่างกายตัวเองนี่แหละครับ ในทางสรีรวิทยา เราเรียกสภาวะนี้ว่า ไตวายเฉียบพลัน acute kidney failure ไตของคุณกำลังสำลักของเสีย และถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ มันอาจจะเสียหายถาวรจนกู้กลับมาไม่ได้ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือ ร่างกายเลือกจะเสียสละไตเพื่อรักษาปริมาณเลือดไว้เลี้ยงหัวใจและสมอง แต่มันเป็นการซื้อเวลาที่แพงมหาศาลครับ เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่เลือดข้น ไม่ใช่แค่สมองรวน แต่มันคือการที่ทั้งระบบกำลังจมอยู่ในของเสียที่เป็นพิษ และถ้าคุณคิดว่านี่คือจุดจบแล้ว ยังครับ ยังมีหายนะด่านสุดท้ายรออยู่ เมื่อโรงงานปิดตาย ระบบไหลเวียนใกล้พัง สิ่งสุดท้ายที่จะระเบิดออกมา คือความร้อนครับ ในบทสุดท้ายเราจะไปดูกันว่า เมื่อระบบหล่อเย็นล้มเหลว และอุณหภูมิแกนกลางพุ่งทะลุขีดแดง วินาทีสุดท้ายก่อนที่เครื่องจักรชีวิตจะดับลง มันเกิดอะไรขึ้นครับ เดินทางมาถึงวันที่ สาม นี่คือเส้นตายที่ขีดกั้นระหว่างเป็นและความตายครับ ตอนนี้ระดับน้ำในร่างกายของคุณต่ำกว่า แปดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบต่างๆ ที่เราพยายามประคองมาตั้งแต่บทแรก ทั้งเซ็นเซอร์ ปั๊มน้ำ และตัวกรองของเสียกำลังจะพังครืนลงพร้อมกัน เพราะระบบที่สำคัญที่สุดกำลังจะล่มสลายครับ นั่นคือระบบระบายความร้อน ร่างกายมนุษย์เปรียบเสมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ผลิตความร้อนตลอดเวลาครับ และน้ำคือสารหล่อเย็นเพียงหนึ่งเดียวที่เราใช้ผลิตเหงื่อเพื่อระบายความร้อนนั้นออกไป แต่ในนาทีนี้น้ำในถังสำรองหมดเกลี้ยง โรงงานเหงื่อจึงต้องปิดตายถาวรครับ ลองจินตนาการภาพรถยนต์ที่พัดลมหม้อน้ำระเบิด แต่คุณยังเหยียบคันเร่งมิดไมล์ดูสิครับ ความร้อนสะสมในแกนกลางร่างกายจะพุ่งทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ สามสิบแปด สามสิบเก้า ทะลุ สี่สิบ องศา ผิวหนังคุณจะแห้งผาก ตัวร้อนจี๋เหมือนไฟลวก แต่กลับไม่มีเหงื่อไหลออกมาสักหยด หัวใจที่อ่อนล้าเต็มทีต้องเต้นกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง เพื่อพยายามระบายความร้อนที่ไม่มีทางออก นี่คือสภาวะ Heat Stroke ขั้นรุนแรงครับ และเมื่อเข้าสู่วันที่ สี่ และ ห้า มันคือสภาวะ Meltdown หรือการหลอมละลายของระบบครับ เลือดที่ข้นจนเหมือนยางมะตอยจะหนืดจนหัวใจสูบฉีดไม่ไหว ความดันโลหิตจะทิ้งดิ่งลงเหว สมองที่ขาดเลือดและโดนความร้อนเผาไหม้จะสั่ง shutdown ตัวเองเพื่อตัดการรับรู้ ภาพจะตัดไป คุณจะวูบหมดสติและเข้าสู่ภาวะโคม่า อวัยวะภายในทุกส่วนจะล้มเหลวพร้อมกัน เซลล์ต่างๆ เริ่มตายเพราะโปรตีนสุกจากความร้อนและพิษของเสีย ไฟทุกดวงในร่างกายค่อยๆ หรี่ลง และความเงียบงันก็เข้ามาแทนที่ นี่คือจุดจบของเครื่องจักรชีวภาพที่ขาดน้ำครับ ดังนั้น พอย้อนกลับไปดูความเชื่อตอนต้นที่เราคุยกันครับ ที่ว่าคนเราอดน้ำได้ตั้ง เจ็ด วัน จากกระบวนการโหดร้ายทั้งหมดที่เราไล่เรียงมา คุณจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่า จริงๆ แล้วแค่วันที่ สาม ร่างกายเราก็แทบจะแหลกสลายจนกู้คืนไม่ได้ครับ เรื่องราวในวันนี้สอนให้เรารู้ว่า น้ำไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแก้กระหาย แต่มันคือน้ำมันหล่อเย็น น้ำมันหล่อลื่น และเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนทุกเฟืองจักรในชีวิตเรา ดังนั้นอย่ารอให้ไฟเตือนกระพริบ อย่ารอให้คอแห้งผากจนเจ็บแล้วค่อยดื่มน้ำนะครับ จิบน้ำบ่อยๆ ให้ระบบเครื่องยนต์ของคุณทำงานได้ราบรื่นที่สุดครับ ฟังจบแล้วลองหยิบแก้วน้ำข้างตัวขึ้นมาดื่มสักอึกนะครับ เติมความสดชื่นให้ร่างกายกันหน่อย ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้กลไกการทำงานของอะไรอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับในร่างกาย หรือสิ่งของรอบตัวที่สงสัย คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะไปหาคำตอบมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกแน่นอนสำหรับวันนี้ดื่มน้ำให้พอนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ